ห้องเพียวเพเกมแล้วตอนนี้ตามสัญญาตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะ วันเดียวลงสองคลิปนะฮะ เมื่อกี้ก็เพิ่งลงไปเสร็จก็เลยมาอัดคลิปนี้ต่อ ใช่ วันนี้เราก็จะมาเล่นบทบาทที่มีชื่อว่าหมอผีแต่ก่อนอื่นเราไปเราเราไปดูความสามารถของมันกันก่อน ความสามารถของหมอผีก็คือ สามารถสาปแช่ง สามารถสาปคนได้เนี่ย ถ้ามีคนกองเยอะๆนะ เข้าไปในฝูงชนจากนั้นก็กดสาป จากนั้นอีกไม่กี่นาทีเขาก็คนที่โดนสาปก็จะเดสมอเล่นั่นแหละฮะ ก็จะเดสมอเล่ <coughs> แค่นี้แหละฮะ นั่นแหละ แล้วก็อยากให้ผมเล่นบทบาทฆาตกรอะไรก็บอกมานะฮะ บทบาทอะไรก็ได้อะ อยากให้ผมเล่นบทบาทอะไรก็คอมเมนต์มา แต่วันนี้เรามาเล่น หมอผีก็เถอะ ผมนี่แหละคือนักสาบ <laughs> มาดูกัน มา มันก็มีสิทธิ์นะที่เราจะได้เป็นกับไม่ได้เป็น มาดูที่จะได้เป็นเปล่า อืม เออ หมอผี ร้อยฮะ ปล่อยสับแช่งคัดลูกเรือออก เออ รู้เลยนะเพื่อน ไม่มีนั่นด้วย สาบแม่งเลย มุดท่อนี้ มีไฟด้วย มันตาย มันตายยังเนี่ย เดี๋ยวนะมีหมอไหม
ทุกคนเอาสีม่วงออกไปเมื่อกี้เขาสาบเราถ้าไม่มีสีน้ำเงินนี่คือเราตายไปแล้วอะ
กรรมโอ้กรรมว้ายมันมีหมอนี่เอง ไอ้หมอ
เอ่อออกสามคนแล้วเหรอ ให้บอทมันเล่นนะเนี่ย คือมีคนกลายร่างเป็นสีเขียวอ่ะ ในเนี้ยมันมี spy อ่ะ spy กลายร่างเป็นสีอะไรก็ได้ คือมันมีคนเดินลงมาข้างล่าง แล้วสีขาวกลายร่างปะ คือมันมีคนเดินลงมาแล้วเราเดินขึ้นไปข้างบน อ่าอ่าอ่าเราเดินขึ้นไปข้างบนปุ๊บ เอ้าสีเขียวอยู่นี่นาแล้ว
ฝากฆ่าหมอด้วยนะ
คนข้างล่างสงสัย เออ
มีคน เมื่อกี้อ่ะผมเห็นแบบสีขาวเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยอ่ะเขาเปลี่ยนสีเป็นไอ้สีที่น้องผมเล่นอยู่เลยอ่ะใช่ เขาเปลี่ยนสีต่อหน้าผมเลยผมดูกล้องกล้องวงจรปิดอยู่
โอเคเดี๋ยวเราตัดเลยดีกว่า
เขาเปลี่ยนสีต่อหน้าผม
กำซัดกำซ้อนจากจากคลิปที่แล้วฮะแพ้อีกตามเคย มาแต่อย่างน้อยเราก็ยังเหลืออีกบัตรหนึ่งไป เฮ้ยกำซัดกำซ้อนจริงๆ อืม เราจะมาสาบคนอีกรอบนึงนะฮะ ถ้าตอนนี้มีหมอเราจะสาบหมอแต่หัววันเลย แล้วเป็นไหมเออ มา หวังว่าจะไม่เฟลเหมือนกับรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเฟลไปคลิปคลิปที่แล้วก็เฟล ตานี่มีหมอ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ต้องใจเย็นเข้าไว้ฮะต้องต้อง เล็งหมอคนแรกเลย
ไซลาซูซาจูซิสีซา
อะไรวะอะไรวะ เราไม่โดนสงสัยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปไล่ฆ่า ไล่ฆ่าต่อเลยนะฮะ ฮัลโหลเพื่อนเดินตามมาทำไม อยากไอ้นั่นเหรออยากอยู่กับเราเหรอ เรียบร้อยฮะสาบไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยฮะสาบไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยตาย เออ เจอศพที่ไหนอะครับ อุ้ยเกือบไป เกือบแล้วเกือบเกือบเกือบเราต้องฆ่าสีขาวส้มแล้วก็น้ำเงินนะฮะ ก็จะได้ตัดจำนวนคนที่แบบโหวตเราไง เราจะไปต้องฆ่าน้ำเงินก่อนแล้วก็ค่อยขาวแล้วก็ค่อยส้ม กดไม่ได้แล้วเองอ่ะ อุ้ยแจ้งเตือน สวัสดีเพื่อน จะไปไหน อืมแหลกนิดนึง แต่ตอนแรกเราตัดจำนวนคนได้ละ อยู่ไหนเอ่ย ไม่มาแก้ไฟกันเหรอ
เราอยู่ที่ห้องกล้องครับ เอ่อหลังจากตอนที่ผมกำลังเข้าห้องกล้องผมเห็นสีฟ้ามิ้นท์กำลังอยู่ที่โรงอาหารครับ แล้วก็
เออผมทำ quest นะครับทำ quest แล้วผมก็กำลังจะเดินไปที่กดปุ่มแต่ผมไม่กดหรอก เพราะไฟดับก่อนไง ก็ จริงๆผมไม่ได้กด มาก็ แล้วผมก็ไฟดับผมก็ไปทำ quest
<coughs> ตอนนี้เราโหวต skip ดีไหมครับ ตอนนี้เราโหวต skip ดีไหม
ไม่ฟังแม่กับแม่คุณรถไฟตัดไปน่ะเหรอ
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราตัดเลยดีกว่า เราชนะแล้วนะครับผมนักสาบได้ เอ็ม วี พี ด้วย สุดยอด
เป็นไงฉันว่าแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ตอนนี้เราชนะแล้วนะครับท่านผู้ชม อืม โอเคฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยครับ แล้วก็อยาก แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่น บทบาทอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะ แต่ก่อนอื่น ซื้อก่อนบทบาทนี้ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ